เรื่องราวช็อกวงการฮอลลีวูดโดยเฉพาะคอซีรีส์ชื่อดัง Euphoria สำหรับการจากไปตลอดกาลของนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ Angus Cloud ในวัย 25 ปี เวลา 3:30 ของวันที่ 1 กรกฎาคม 2023 ตามเวลาท้องถิ่น แม่ของนักแสดงหนุ่ม Angus Cloud ได้โทรแจ้ง 911 ตำรวจในพื้นที่เมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากพบว่าลูกชายได้หมดสติไปและไม่พบชีพจรซึ่งเบื้องต้นคาดการว่าน่าจะเกิดจากการกินยาเกินขนาดจากการชันสูตรศพเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตในเวลา 11:13 น.ของวันที่ 31 กรกฎาคม 2023 ก่อนที่ครอบครัวจะเข้ามาพบร่างไร้วิญญาณกว่า 3 ชั่วโมงสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตจากการสอบสวนเบื้องต้นนั้น Angus Cloud อยู่ในระหว่างการต่อสู้กับโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางจิตใจหลังจากจัดพิธีทางศาสนาของผู้เป็นพ่อที่ประเทศไอร์แลนด์เมื่อ1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ Angus Cloud ได้สูญเสียพ่อแท้ๆหลังจากที่เพิ่งกลับมาเจอกันได้ไม่นานพ่อของเขาเปรียบเสมือนเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอมาซึ่งเขาเคยเปิดเผยกับการเผชิญปัญหากับภาวะซึมเศร้า อย่างไรก็ตามทางครอบครัวของเขาหวังว่าทุกคนจะจดจำเขาในมุมมองที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม Angus Cloud เริ่มผลงานทางด้านวงการบันเทิงครั้งแรกจากการแสดงซีรีส์ชื่อดัง Euphoria ซึ่งฉายทาง HBO โดยรับบทเป็นเฟสโก้พ่อค้ายาผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีและรักครอบครัวซึ่งในซีซั่นที่ 3 ตอนล่าสุดฉายเมื่อปี 2022 ฉากสุดท้ายในเรื่องทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างลุ้นว่าเขาได้แสดงต่อในเรื่องนี้หรือไม่เพราะด้วยฝีมือการแสดงและความมีเสน่ห์ของเขานั้นได้สร้างความประทับใจให้ทุกคนอย่างมากซึ่งหลังจากที่เพื่อนนักแสดงทราบเรื่องทุกคนต่างร่วมกันไว้อาลัยให้กับการจากไปในครั้งนี้